แล้วก็ Hit Monkey แบบเบิ่ม อ้าวตัวนี้เดียวไง Monkey Business นะครับ หรือว่ามันเป็น Monkey Bounce นั่นแหละ ผมตั้งชื่อให้มันดูเท่เฉยนะ มันคือการเล่น deck Bounce นะครับ ที่เป็น Beast Falcon กับ Monkey Bounce มันมี drop หนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาที่เราใช้ Beast เนี่ย มันก็จะเก็บ drop หนึ่งขึ้นมือแล้ว drop หนึ่งนั้นนะมันจะกลายเป็น drop ศูนย์ทีนี้พอเป็น drop ศูนย์นะครับ ตอน turn สุดท้ายเนี่ยเราสามารถโถมบอร์ดด้วยบรรดา drop ศูนย์นะครับ แล้วก็ Mysterio บวกกับ Hit Monkey มันก็ทำให้เราได้ Hit Monkey ที่ตัวใหญ่มากนะครับ ข้อหลักของ deck นี้ที่ขาดไม่ได้อีกใบหนึ่งคือ Blast นะ Blast มันทำให้การ์ดที่พลังน้อยๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Hood Iron Man Cog Angela หรือว่า Dark Hawk กับ Iron Man เนี่ยกลายเป็นพลัง สาม ซึ่ง value มันสูงมากนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มี Blast ยังไม่ควรที่จะเล่น deck นี้เท่าไหร่นะ รวมถึง Blast เนี่ยก็ buff ให้กับ Hit Monkey เป็น สาม power ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวิธีเล่น deck เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมใช้ deck นี้ไต่ขึ้นมาที่ rank แปดสิบห้า นะ เมื่อวานนี้ แล้วก็มีเล่นเป็นใน stream ด้วยแต่ผมอัดแยกดีกว่า แล้วเจอกัน Let's play ครับ เจอกับซิน มันเป็น deck ที่โหดมากนะ deck นี้ แต่แค่จะแพ้ทาง deck combo บาง deck นะครับ อย่างชูริกาแล็กตัสเลยนะ จริงก็แพ้หลาย deck <laughs> จริงๆก็แพ้หลาย deck แต่ deck มันเสถียรนะครับอ่าเพราะว่า turn สุดท้ายเนี่ยมันมันแรงกว่าชาวบ้านเขา อย่าง location อย่างเงี้ยเราไม่ค่อยชอบเลยนะ Sinister London แต่เดี๋ยวเรามี Iron Man นะครับ โอ้ Iron Man เราใหญ่มาก คอกเราสี่ power ผมว่าเราลงคอกแล้วเราเล่นเป็น บาสดีกว่า ไม่ได้จะแคร์ก็ยัดไปก่อนสองก้อน ที่ผมลงคอกที่ Sinister เลยเพราะว่าผมต้องการพลังสี่ที่ Sinister นะครับ เวลาที่เราเล่น Iron Man มันจะได้คูณแรงๆหน่อย อ่าไม่โอเคเลย แอนเจล่าไปก่อน ถ้า Iron Man ผมไม่ขึ้นมาผมอาจจะแพ้ได้ ต้องรอลุ้น Iron Man ขึ้นอีก โอ้โห แรงว่ะ อ่า Iron Man มันรู้งานไง เราเก็บของขึ้นมือไหมหมดครับ นี่คือเก็บของเยอะมากนะ ถ้าทำแบบนี้นี่คือแบบเก็บแหลกแจกแต้ม มันดีจริงๆหรือเปล่า เราเก็บไว้รอลง turn สุดท้าย แต่เราเก็บมาเก็บไม่ได้นี่หว่า ติดหมาอีก อ่ะ ไปเก็บทางขวาแล้วกันนะครับ เราได้มีหกแล้วก็มี Iron Man นะ Iron Man ผมกะจะลงสไปร์ตอนสุดท้ายนะครับ โอ้โห เขาแรงว่ะ เขาแบบไม่แผ่วเลย <laughs> ผมแย่นะอย่างงี้ อย่าแรงมากดิ ไม่เอา ไม่เอาไม่แรงขอร้อง เอ่อ เล่นยังไงเนี่ย คอกได้ เราใหญ่สุดคือเราฮูดฮูดใช่ไหมครับ ฮูดฮูดไอรอนแมนได้ ใหญ่สุดของเราละ ฮูดฮูดไอรอนแมน ไม่มีท่าไหนใหญ่กว่านี้ คิดก่อนนะครับ ผม Falcon Demon Hood Hood Falcon Demon แล้ว turn หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน turn หน้าเรามี Iron Man กับ Demon โอ้เขาไม่ลงอะไรเลยวะเขาใจแข็งวะ โอ้เขาแรงมากเลยอะ แต่เรามี Iron Man ไง เนี่ยแรงสุดของเราแล้วนะครับ แรงมาแรงกลับไม่โกง อ่าเราต้องคำนวณให้อันนี้ไปกลางใช่ปะงั้นต้องอย่างนี้ อย่างนี้ Iron Man ก๊อปไป Demon แล้วก็นี่ ที่สุดละ ดูกันว่าจะแรงจะแรงไหวหรือเปล่าแต่เขาแรง แรงเหมือนเหมือนกันนะแรงสุดของเขาคือ Red Skull กับ She-Hulk นะครับ แต่แบบ Iron Man นะเว้ย Iron Man นะอยู่ โอ้แล้วมันแรงจริงแต่มันคูณให้ Iron Man เราเราน่าจะแรงคืนนะครับ ให้มันรู้ไปว่าพลังของ I am Iron Man เป็นอย่างนี้
I am Iron Man.
I am Iron Man
I am Iron Man.
<laughs> สบายสบาย ผมแรงกว่า จี จี จีจุกโป ขอ Hit Monkey หน่อย จะรีวิว Hit Monkey เวรกรรม อย่างน้อยเราก็ได้ลงแองเจล่ากับบิชอปนะครับ ถือว่าเป็นการปูพื้นฐานที่ดี ของเด็คนี้ เสียดายมือมาก พูดจริงๆ มือหน้าบัฟมากนะครับ แต่ว่าบิชอปอะ บิชอปมันก็ดีอะแต่ buff ไปเราไม่รู้ว่าเราจะจั่วได้หรือเปล่าไงเอาบิชอปก่อนแล้วกัน ผมมี Hit Monkey ครับ ผมสามารถเล่น เล่นท่านี้ได้นะ แล้วเดี๋ยวเธอหน้าเรายศ Hit Monkey กับเพื่อนๆขึ้น ดีแหละ ท่านี้แหละ โอ้โห เจอเวฟ ซวยแล้ว เหมือนเจอกาแล็กตัสเลย อย่า อย่าเป็นกาแล็กตัส สู้ไม่ได้ ยกขึ้นมาก่อนครับ อ่า ไม่ใช่กาแล็กตัสได้อยู่ โอ้โห มันเป็นโปรเอ็ก
Opponent snapped.
ไหวอยู่นะครับ คิดว่า นี่เราแรงมาก เอาจริงๆ ถ้าเขา snap มานี่ผมไม่ได้จะกลัวเท่าไหร่ เขาจะมีตัวไหนบ้างนะ คิดไม่ออกว่าจะมีตัวไหนบ้างที่จะชนะเรา เอา เอาเท่านี้ก่อน เท่านี้คือเท่าไหร่ครับ สี่ เป็นสอง เป็นหก หก บวกกับหก เป็นสิบสอง สิบสอง บวกหก เป็นสิบแปดละ หก บวกสิบสอง เป็นสิบแปด สิบแปด เหลือๆ อันนี้บวกสอง เป็นเก้า แล้วเรานี่ เรานี่ เรา Hit Monkey ใหญ่ Hit Monkey เราได้ลงก่อนสามใบเป็นหก เป็นสิบ ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ snap คืน เพราะเราเอาชนะได้สอง location ชัวร์ๆนะครับ แล้วเราใหญ่มาก คุณพลาดแล้วที่คุณมา snap กับ Hit Monkey เอาไป ไอซ์แมน จิ้ว Hit Monkey ใหญ่ๆ สิบ power ชิวๆครับ เจอกับฟอร์ด จริงๆ เด็คนี้มันควรจะมี Kitty Pryde ด้วยนะครับ แต่ว่า Kitty Pryde อย่างที่เรารู้กันว่าโดนแบนอยู่ น่าเสียดายเหมือนกัน ได้มาเล่นในเวอร์ชันที่มันอาจจะไม่ได้แบบ full version ขนาดนั้น ผมลง Hood กลางแล้วกัน ทางซ้ายนี่อาจจะต้องการพลังเยอะ เหมือนเจอ Dead Wave อู้ สวยละ สวยละ ต้องรีบปล่อยของ เอา เอา อย่างนี้ก็สวยครับ แล้วยกขึ้นมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปวางที่บาโนเนมนะครับ กำลังคิดว่าจะยกเป็นดีมอนดีปะ ผมไม่อยากยัดหินเข้าเด็คเขาอะ เพราะเขาจั่วได้มันก็จะกลายเป็นของผม จะน่ารับบิชอปแล้วก็เพื่อนๆ เดดเวฟจริงด้วย
Opponent snapped.
ทำไมเขากล้า snap เลย แบบรวดเร็วมาก คิดอะไรอยู่ ผมไม่กล้าลง demon turn นี้ ผมต้องแพ้ก่อนอ่ะ ผมผมผมต้องยอมแพ้ไปก่อน เราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึงนะครับ ถ้าเขาลง wave turn นี้เราแย่มาก ไม่เป็นไร สงบเสงี่ยมเจียมตัวไปก่อน อ่ะผมเอาเท่านี้แหละ กลัว Killmonger นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยมันกินใหญ่ๆ ที่ต้องเปิดหลังนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเหลือการ์ดบนมือนั่นเอง ผมไม่สนอะไรละ ไม่ให้สักใบอ่ะ <laughs> ไม่ให้สักใบเลย เอาสิครับ คุณมียังไงบ้างอะ ว่าแล้ว Killmonger เอาแล้วผมดันไปนี่ไง ดันไปทะลึ่งลงบาสชิบหายแล้ว ลืมไปว่าเปิดทีหลัง แล้วแต่เราได้ของดีในมือเขามาสองใบขอบคุณครับ เดทหน่อยสวย โอเค มีเดทก็ไม่แพ้แล้ว เกือบปุย <laughs> เล่นโคตรแย่ เกือบไป โอ้เกมนี้มือมือเราก็ดีครับ ผมอยากโชว์ combo Monkey Mysterio สักตานะ รอก่อน ที่ผมชอบเล่นไปเลย แต่เก็บไว้ก็ได้ ไม่เก็บดีกว่า บิชอปเอาไปฝากทางซ้ายนะครับ เอารอตัวบ้าของเราก่อน อย่างนี้เล่นแองเจล่ากลางได้อยู่ หรือจะเล่นแองเจล่ากลาง เล่นแองเจล่าขวาก็ได้ พื้นที่สำคัญมากนะครับ เวลาเล่นเด็ค Bounce เด็คนี้เนี่ย สูสีนะ ความเก่งสูสีกับ Hit Monkey Sera เลย Hit Monkey Bounce Hit Monkey Sera เอาอีกแล้ว มีแววจะเป็น Dead Wave เลยอะ มีสองเด็คนะครับ มี Patriot กับ Dead Wave ที่น่ากลัว Dead Wave เราต้องหาวิธีเปิดหลังให้ได้นะครับ โอเค Patriot Patriot จะต้องฉีกหน่อย ผมจะต้องชนะซ้ายกับชนะขวา อันนี้คือเป้าหมายของผม มือผมไม่ควรจะเปลี่ยน Attack ทั้งนั้น เรายกอย่างนี้ แล้วเรายกอย่างนี้ได้ปะ เรายกในยกแล้ว Falcon ยก Iceman ต่ออีกรอบ ไม่มีเพลย์ไหนดีอะ เพลย์นี้ดีสุด โอ้ยเขาแรง แต่ยังชนะได้อยู่อะ ยังเชื่อมั่น ยังเชื่อมั่นอยู่เรามี Hit Monkey ไง แต่ Hit Monkey ใหญ่ๆก็ได้ น่าจะชนะได้ Hit Monkey ผมใหญ่มาก <laughs> เอออย่างนี้ได้ อยากเปลี่ยน Attack ของ Hit Monkey เหมือนกันนะเอานะ คิดก่อนนะครับ เรา Angela เรา Iceman เราลงบาสไม่ดี บาสคือแบบแย่เลย เพราะว่ามันเปลี่ยน Mysterio เป็นเหลือพลังนิดนึง ผมอย่างนี้แล้วกัน คือซ้ายเนี่ยเราเราน่าจะใหญ่จากบิชอปอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวตรงกลางเราชนะด้วย Hit Monkey ได้นะครับ แล้วก็ทางขวาเนี่ยมันเป็นเลนที่เขาพยายามที่จะทำพลังเยอะใช่ไหมมันมันกดดันเขาอยู่แล้ว โอ้ I am Iron Man ดีเลยครับ ผมทำอย่างนี้ได้ อันนี้คือชนะกลางละหนึ่งที่ถูกปะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมา เราอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ Hit Monkey ได้ ลองดูนะครับ ผมว่าทางขวาเนี่ยมันน่าจะชนะแล้ว หรือผมควรจะทุ่มเทกับกลางมากกว่านี้วะ ไม่ควรมั้งใช่ปะ กลางอันเดียวมันกดดันเขาได้อยู่แล้ว แค่นี้ก็น่าจะ น่าจะสู้ได้ น่าจะนะ เพราะว่า Mysterio เรามีพลังข้างในด้วย จิ้ว บาส แล้วก็ Hit Monkey แบบเบิ่ม อ้าวตัวนิดเดียวไง <laughs> โดนลดไปสอง power จี จี เจอกับ Mid Friend Day ครับ คือเล่นมาเล่นไปเล่นมาจะเก้าสิบแล้วเนี่ย ถือว่าไวมาก เป็นเด็คที่ดุดัน ผมชอบเล่นคอกก่อนนะ คอกมันจะทำให้อีกฝ่ายได้หินเร็ว drop หนึ่งสักตัวสวยเลย drop หนึ่ง drop หนึ่ง drop หนึ่ง โอ้ไม่มา เราสามารถเล่นแบบ Hit Monkey ไปฟรีๆได้นะครับ เพื่อแบบรอเก็บคอร์ส Hit Monkey ทีหลังแต่ผมว่ารอก่อนก็ได้ เราเล่นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องเต็ม curve มาก เราปั๊มพลัง drop หนึ่งของเราไปเรื่อยๆครับ อืมเขามีพี่วูฟชิปละ เหมือนจะเป็นกาเล็กตัส กาเล็กตัสอีกแล้ว ความน่ากลัวนี้มันอะไรกัน เขาจะกาเล็กตัสที่แกเซนทรัลไม่ค่อยได้ ผมว่าเราแอนเจล่าไปฟรีๆเปลี่ยนเป็นตัวอื่น อืมโอ้แรง
Iron Man.
หินวะ <laughs> หินเฉย อ่ะ ทีนี้เขาไม่ค่อยมีเลนให้กาเล็กตัสละ ถ้าเขาจะกาเล็กตัสเขาต้องกาเล็กตัสกลางอะไรแบบนี้นะครับ ผม Hit Monkey ปั๊มพลังแล้วก็ยกขึ้นมือด้วย perfect หลักการในการเจอกาเล็กตัสคืออย่าให้เขาได้ทำลายเยอะๆนะครับ อย่าให้เขาทำลายเยอะ อย่าให้เขาทำลายพลังเยอะ ไม่งั้นเขาโนใหญ่เขาเดทลงได้ ลำบากเรา โอ้ I hate this guy โอเค ไม่เป็นไร กูยกขึ้นมือได้เว้ย <laughs> ฟอลคอน เอาที่เต็ม ฟอลคอนดัน drop ไปก่อน สวยแล้วผม ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย ไม่มีตัว Bounce แล้วอ่ะ โดนดึงอ่ะ โอ้โห กูได้วูดอีก ขอบคุณครับ
Enough said, bub.
โอเค อย่างน้อยเคลียร์ เคลียร์ทางซ้ายได้เหลือทางขวา โอ้ทางขวาโคตรแย่เลยอะ ผมต้องได้ตัวที่พลังเยอะอะ มีใครบ้าง มีดาร์คฮอค สุ่มเสี่ยงมากที่จะแพ้ มีดาร์คฮอคอยู่ในนั้นได้ดาร์คฮอคมาชนะอยู่ ดาร์คฮอคจงออกมา โอ้เขาใหญ่ เขาชนะอยู่ดี ใหญ่ทุกเลนเลย ดาร์คฮอค โอ้ my god จี จี เจอกับพอครับ พอสักที ส่ง Hit Monkey มาให้ผม กำลังหาเกมปิดอยู่นะครับ เกมปิดที่มี Hit Monkey หวังว่าจะมาเร็วหน่อย คอแห้งแล้วแหละ โอเค น่าจะบอท ก็โอเคนะครับ เจอบอทก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าให้ดูหลักการในการตบบอทแล้วกัน ยกฟาคอน เอาฟาคอนยกบาร์ขึ้นมาเลยวะ ฟาคอนไม่ค่อยมี value เท่าไหร่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแปลกๆ นี่มันเด็คอะไรเนี่ย เทเลโบสองหรือเปล่าเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะเป็นเซเลโบสองนะ ผมประมาทไม่ได้ เดบรี เจอเด็คนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยสู้ยาก สู้ยากจริงๆนะ เพราะว่ามันแบบเลนมันเต็มอะครับ ปกติเลนเราก็เต็มอยู่แล้ว Hit Monkey Mysterio ตอนท้ายได้
Opponent snapped.
อ่า ยังไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้น ยัง ยัง ยังมีความหวังอยู่ เขาล็อกแหละนะ ผมว่าถ้าจะปล่อยเขาล็อกนะ ผมให้เขาล็อกในเลนที่มันเป็น ถ้าเขาจะล็อกเขาก็ล็อกได้อยู่แล้ว เราไม่ควรจะ อ่า เล่นยาก ตอนแรกนึกว่าบอทนะมันไม่ใช่ เฮ้ย หรือว่าบอทวะ บอทหรือเปล่า บอทเถอะ เสียดายโดนเดบีโดนเดบีเลยแบบไม่มีที่เล่น Hit Monkey หล่อๆเลยนะแต่ผมว่าแค่นี้ก็หล่อแล้วคนดูจะเอาอะไรหล่อเยอะถูกปะ ดาร์คฮอคเราไม่โดน เราไม่โดนต่อยแล้วนะครับสบายแล้ว คนดูจะเอาอะไรหล่อเยอะครับ ดูดิมีอะไรวะ อยากเห็นเหมือนกัน สตรอม
Wind, aid my hand.
มันก็บอดอะนะ พูด จีจี ก็จบไปนะครับสำหรับเด็คเบล Hit Monkey นะ ความโหดเนี่ยผมให้ไปเลยที่ แปดเต็มสิบเพราะได้แปดคิวค่อนข้างบ่อย ทั้งจากคนทั้งจากบอทนะครับแล้วก็เด็คเล่นมันสนุกแต่แพ้เด็ค combo อย่างไกตัสหรือว่าเป็นพวกแบบพวกที่ combo ติดอาชูริอะไรเงี้ยเราจะสู้ไม่ค่อยได้เลยเพราะเด็คเราไม่ได้มีการ์ดแก้นะครับไม่ได้มีการ์ดที่มันแบบเป็น tech card แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับสามารถใส่วอลคิรี่เข้ามาได้เหมือนกันนะแทน Iron Man ก็จะเป็น tech card อีกอันหนึ่งที่สะพายไว้แก้พวก เด็คชูริได้แต่ผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกลัวชูริเท่าไหร่ที่ผมกลัวคือกาแล็กตัสจริงๆเพราะว่ามันสู้ยากนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ MSK ลาไปก่อนบาย